ทำความเคารพประธานในพิธีตรงหน้ามือ มือ
มีนาคมนะคะเป็นวันตรงกับวันพระราชสมภพของ รัชกาลที่สามนะคะที่จังหวัดเขาก็ทำกิจกรรมจิตอาสาเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเห็นว่าเขาไปทำที่อำเภอกมลาไสยเป็นการทำความสะอาดตลาดนะคะเพราะว่ารัชกาลที่สามเนี่ยพระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ในเรื่องเกี่ยวกับส่งเสริมการค้าขายเมื่อครั้งที่ท่านยังทรง เป็นมกุฎราชกุมารเนี่ยท่านได้ทรงค้าขายนะคะส่งสำเภา จากไทยนะคะไปค้าขายกับประเทศจีนนะคะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสำนักงานใหญ่จิตอาสาจึงได้กำหนดให้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของชาติไทยนะคะในการจัดทำกิจกรรมจิตอาสา ก็อำเภอนามนของเราประกอบกับเราจะดำเนินการ จัดหาทุนนะคะในวันที่สามเมษายนก็ถือว่าวันนี้นะคะเราก็ทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ เพื่อ นอกจากจะเป็นการ สนองพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่สามแล้วยังเป็นการเตรียมความพร้อมของอำเภอนามนของเราในการ เตรียมความพร้อมในการวิ่งเพื่อหาทุน ของอำเภอนามนของเรานะคะโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนซึ่งเราได้ดำเนินการตั้งแต่ปีที่แล้วเรามีนักเรียนทุนหนึ่งคนนะคะเป็นนักเรียนของโรงเรียนสงเปลือยนะคะเป็นนักเรียนของตำบลสงเปลือยนะคะเรียนที่มสารคามนะคะคณะพยาบาลในปีนี้เราก็จะต้องมีนักเรียนทุนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะคะรวมเป็นสองคนนะคะสำหรับทุนนะคะก็ทุนละ ห้าหมื่น บาทปีนี้มีนักเรียนทุนสองคนก็ หนึ่งแสน บาทนะคะการจัดกิจกรรมวิ่งในวันที่สามเมษายนนี้ก็เพื่อที่จะหาทุนนะคะสมทบโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนของอำเภอนามนของเรานะคะเพราะฉะนั้น การจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดงานวิ่งของเราในวันที่สามเมษายนนี้นะคะก็ สำหรับ การจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้นะคะ เราก็ได้มีการแบ่งหน้าที่การเรียบร้อยแล้วนะคะโดยท่านปอใหญ่นะคะได้แบ่งหน้าที่มอบหมายหน้าที่การงานเรียบร้อยแล้วก็หลังจากเสร็จ ในพิธีตรงนี้ก็ขอให้ท่านแยกย้ายไปทำกิจกรรมจิตอาสานะคะขอขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสาทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมใจกันมาในที่แห่งนี้เพื่อทำกิจกรรมจิตอาสานะคะภาพถ่ายที่เราทำเราก็จะรายงานให้กับทางจังหวัดนะคะแล้วก็จังหวัดก็จะรายงานให้กับทางศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาต่อไปนะคะวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะเป็นวันสำคัญของชาติไทยขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ทำความเคารพประธาน ตรงหน้า มือ
เราอยากมาไหมแต่ว่ามันหนึ่งคือว่ามันสิบ่มีหยาบ
เออมือวันที่หัวออกมาเด้อ มือเดียวครับไปเสียครับ เสียพี่ว่ามือใด